อ๋อฮะ เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า กับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับแรกเลยนะต้องกราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขมากๆนะครับกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ส่วนท่านที่กังวลว่าตัวเองจะเป็นปีชงหรือเปล่าเนี่ยผมมีเคล็ดลับนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เราต้องเลี่ยงนะเลี่ยงในการที่จะกินเหล้ากินนม กินกาแฟพวกนี้เพราะเราจะได้ไม่ต้องชงแฮ่ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ไม่มีอะไรก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมีเมนูไม่ใช่เป็นเมนูสิจะเป็นเหมือนอาหารทานเล่นซะมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงเฉลิมฉลองปีใหม่นะก็อยากจะทำเป็นอาหารที่ทานเล่นได้ในช่วงปีใหม่เป็นเหมือน snack เป็นของกรุบกริบกรุบกริบกับเมนูเกี๊ยวกุ้งแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราจะไปถึง หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าพร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว intro มา และนี่คือวัตถุดิบง่ายๆในการทำเกี๊ยวกุ้งในครั้งนี้มีแฟนๆนะครับหรือจะไม่แฟนก็ไม่รู้นะแต่ก็ชมช่องของ เดอะแป๊ะสุน Official นะแล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าอาหารที่แป๊ะสุนทำบางเมนูง่ายไปปะแล้วผมก็เลยต้องอยากจะถามว่าแล้วทำไมต้องยากทำอาหารผมบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลว่าคุณจะเติมอะไรจะใส่อะไรแล้วแต่ใครจะชอบอะไรแล้วแต่แล้วแต่แต่ขั้นตอนต้องเป็นไปตามขั้นตอนนั้นๆทีนี้เรามาดูส่วนผสมง่ายๆมีดังต่อไปนี้ครับผมจะทำเมนูเกี๊ยวกุ้งที่สำคัญเราก็ต้องมีกุ้งนี่ในที่นี้ผมใช้กุ้งทะเลนะนะครับก็อันดับแรกก็เราก็ต้องลอกเปลือกเขาก่อนแต่เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับสิ่งสำคัญในการทำกุ้งต้องมีไม้จิ้มฟันด้วยนะครับสำคัญมากเลยนะไม่มีไม้จิ้มฟันนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับข้อที่สองนะเราก็เอาไม้จิ้มฟันนี่แทงลงไปเลย ปักเข้าไปปึ๊บนะแล้วก็ค่อยๆงัดก็ขึ้นดึงขึ้นมานะครับนี่อืบ เอ้ย หลุดหลุดหลุดอ่าหายก็ดึงขี้เขาออกมาเห็นไหมครับนี่เห็นหรือยังนี่เห็นไหมนี่ไม่งั้นมีขี้อยู่มันจะขมนะเราก็เอาออกซะนะแค่นี้เราก็ได้ได้กุ้งเรียบร้อยแต่ด้วยความรวดเร็วนะครับผมใช้นี่เลยผมแกะแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ผมไปซื้อกุ้งเนื้อมาจากตลาดนะครับเป็นกุ้งเนื้อนะเขาแกะแล้วก็เเขาแกะแต่เปลือกนะแต่ยังไม่ได้เอาขี้ออกผมก็มาเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วอ่ะตรงนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับทำเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ยังมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะมีซีอิ๊วขาวนะครับสองช้อนโต๊ะแล้วก็มีน้ำมันงาให้มันเพิ่มความหอมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะส่วนที่เห็นนี่คือน้ำเปล่าในการที่เราจะมาปรุงเพื่อจะเพิ่มความ เหนียวนุ่มให้กับกุ้ง เดี๋ยวทำยังไง เราไปดูกัน อันดับแรกเรานำกุ้งนะครับที่เรามีนี่นะนี่ มาทำการสับให้ละเอียดนะครับ สังเกตไหมครับว่าเกี๊ยวกุ้งของร้านแป๊ะสุนผมนะ จะไม่มีหมูสับ จะไม่มีมันแข็ง ซึ่งจะเอามาใส่ก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยทางร้านผมเนี่ยเราจะใช้แต่กุ้งล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหมู ไม่มีมันหมูเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะนั้นอันดับแรกเราทำการสับกุ้งก่อนนะครับนี่ บางคนถามว่าใช้เครื่องปั่นได้ไหม ผมไม่อยากจะให้ใช้เครื่องปั่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราปั่นเนี่ยแล้วมันจะแหลกแล้วก็จะเหนียว แล้วก็ความเป็นเนื้อของมันเนี่ยมันจะเป็นน้ำอ่ะมันจะไม่มี texture ไม่มีรายละเอียดให้เราได้เคี้ยวบ้างเลยนะครับ เพราะนั้นเราสับนะครับเนี่ยสับเข้าไปให้ละเอียดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากก็คือพอให้มันละเอียด พอเสร็จแล้วจะนำไปต้มก็ได้นะครับ หรือจะนำไปทอดก็ได้ เอาละเนี่ยเราก็สับนี่นะครับ พอให้มันแหลกนะ แต่ว่าแหลกไม่มากนะครับเอาละเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเอากลับใส่ชามเห็นไหมครับ แค่นี้นะ บางสูตรนะครับเขาอาจจะใช้หมูสับนะ แล้วก็ใช้มันหมูสับเนี่ยผสมกัน แล้วก็อาจจะใส่กุ้งเป็นตัวตัวก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะใส่กระเทียมพริกไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำคล้ายๆหมูสับผมนะครับ บางคนก็ใส่แป้งนะ แต่ทางร้านแป๊ะสุนเราเนี่ยนะครับ ไม่ใส่แป้งเลย แล้วก็ไม่ได้ใส่หมูสับกับมันหมูด้วย แล้วก็เป็นกุ้งล้วนๆนะครับ มันก็แล้วแต่ชอบผมบอกแล้วทำอาหารมันแล้วแต่ชอบอ่ะมันไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรผิด แต่ตอนนี้แป้งเอาได้อยู่นะ แป้งเอาได้อยู่นะ หมายถึงใส่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้แป้งเขากำลังมาแรง มาดามแป้งไง ได้ให้ต้องห้าสิบล้านเนี่ยพูดแล้วไม่อยากทำอาหารแล้วอยากจะไปเตะบอลนะครับ โอเค นี่เราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกัน เอาละครับ เมื่อเราสับกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ กุ้งตรงนี้ สองร้อยกรัมนะ น้ำตาลเนี่ยก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ใครอยากจะทำเยอะกว่านี้นะครับ ก็ขยับขยายสูตรเอาน้ำมันงานี่ต้องมีเลยนะ มันจะเพิ่มความหอมนะครับเอาละนี่ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันดับแรกเรา นี่คลุกเคล้าเขาทั้งหมดให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีน้ำด้วยแต่น้ำเนี่ยเราจะค่อยๆหยอดเขานะ เพื่อที่จะเพิ่มความเหนียวของเขามากยิ่งขึ้นนะครับ ใครอยากจะทำเป็นกิโลกิโลก็ตามนี้นะครับ ก็ขยับขยายสูตรเอานะครับ เอาละเมื่อเรามันคลุกเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ทำการหยอดน้ำลงไปสักนิดหนึ่งปุ๊บเอาละเราหยอดทีละนิดนะครับเอาละแล้วเราก็ทำการคนเขานะครับอืมกุ้งมันจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ มันจะมีรายละเอียดของตัวกุ้งให้ให้ได้เคี้ยวนะ ถ้าเราแหลกมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีกุ้งให้เคี้ยวเลย จะกลายเป็นเหมือนจะเคี้ยวเป็นน้ำน้ำเป็นแหลกๆนะครับ ก็เหมือนหมูสับที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ วิธี test ก็ test ง่ายๆ ถ้าเราหยิบขึ้นมาอย่างนี้ อ่ามันยังมันมันยังรัดตัวกันอยู่นะ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราตักใส่ภาชนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าช่องฟิตนะครับ เอาละ เราต้องเอาไปเพิ่มความเย็นเขานะครับ เพื่อว่าจะได้ให้เขารัดตัวปาดให้เรียบร้อย สวยงาม เอาละอืมเอาละเรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องสังเกตไหมจะมี texture ของเนื้อกุ้งนะ แล้วก็มีส่วนของที่ละเอียดแล้วก็ยังไม่ละเอียด เอาละเดี๋ยวเราไปเข้าช่องฟิตสักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เนื้อเขารัดตัวกัน มันจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้น โอเคอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน เอาละครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปมาดูหน้าดูตาอึ๊บอึ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ก็เนื้อเขาก็จะแน่นๆแล้วนะ เอาละทีนี้เราก็มาทำการห่อเกี๊ยว เกี๊ยวนี่ก็เป็นเกี๊ยวของที่ร้านแป๊ะสุนนะครับ ใครอยากรู้ว่าเกี๊ยวทำยังไงก็ไปดูใน อี พี ที่ทำเกี๊ยวได้ วิธีจะห่อก็ง่ายๆนะครับ นี่เอาสามเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้ เนื้อกุ้งเนี่ยเขาจะสุกเลยเพราะนั้นเราอย่าใส่เยอะเกินไป ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยแผ่นเกี๊ยวเนี่ยเขาก็จะเละซะก่อนนะครับ คือถ้ากุ้งเยอะไปอ่ะมันก็จะเละนะครับพับลงมาแบบนี้นะ แล้วก็แต้มตรงนี้ท่าหน่อยนึง แล้วก็ทำการพับ อุ้ยตายแตก เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่ะดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่เอามาสักประมาณสักช้อนชาหนึ่งนะครับ ป้ายลงไปแต่งให้ก็เป็นคำๆแล้วก็พับลงมาปั๊บนะครับ แล้วก็นี้แล้วก็ดันขึ้นมาปึ๊บนี่ บางคนจะเอาไปทอดก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนจะเอาไปต้มกินคล้ายๆขนมจีบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้เลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้ โอเคเอาละเดี๋ยวผมห่อแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกินกันนะครับผมนี่ห่ออย่างนี้ปั๊บง่ายๆอ่ะโอเคเอานะครับเพื่อความรวดเร็วนี่เราห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วเห็นไหมน่ากินจังเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งกระทะนะตั้งน้ำร้อนนะครับต้องรอให้น้ำเดือดนะครับเคล็ดลับสำคัญในการที่จะต้มเกี๊ยวนะน้ำต้องเดือดเดือดเท่านั้นแล้วก็โยนเกี๊ยวลงไปแป๊บเดียวนะครับกุ้งเขาเป็นสัตว์ที่สุกง่ายอยู่แล้วนะครับเนื้อเขาไม่แน่นนะครับเพราะนั้นพอเกี๊ยวเริ่มลอยก็ถือว่าใช้ได้เลยเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันน้ำเดือดแล้วพอน้ำเดือดแล้วเราก็ทำการใส่เกี๊ยวกุ้งลงไปเลยนะครับจะใส่ทีละตัวหรือจะใส่พร้อมกันหมดเลยก็ได้แต่ผมเลือกเอาที่จะใส่ไปหมดเลยนะครับนี่ พอน้ำเดือดๆเราใส่ลงไปเลยเนี่ยนะครับถ้าเกี๊ยวลอยขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่ากุ้งมันจะสุกง่ายนะครับแต่ถ้าเราต้มนานเกินไปเนี่ยแผ่นเกี๊ยวมันก็จะเละนะครับนี่เริ่มจะลอยแล้วเห็นไหมเริ่มจะลอยแล้วนะครับเอาละ ลอยแล้วเราก็ทำการช้อนเขาขึ้นมาได้เลยแล้วก็ทำการดับไฟ นี่เห็นไหม สวยงามไหมครับเนื้อกุ้งสีแดงแดงชมพูชมพูตัดกับเกี๊ยวสีเหลืองโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน และก็ถึงช่วงสำคัญสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือกินเอาละนี่เดี๋ยวผมลองกินแบบเปล่าๆให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงเกี๊ยวกุ้งนี่ อืมกลิ่นตัวกุ้งอ่ะมันก็ได้กลิ่นกุ้งก่อนนะแล้วก็จะมีกลิ่นของน้ำมันงาแล้วก็มีกลิ่นซอสนิดหน่อยก็อารมณ์เป็นเกี๊ยวกุ้งเลยเดี๋ยวผมลองกินแบบจิ้มกับซอสเปรี้ยวดูนะ ซอสเปรี้ยวกับผมคนชลบุรีนะผมก็ต้องจิ้มกับซอสพริกที่จริงจิ้มกับซอสพริกมาหลาย อี พี แล้วนะซอสพริกต้องเข้าแล้วล่ะสปอนเซอร์ซอสพริกอ่ะแน่จิ้มด้วยซอสเปรี้ยวนะ จิ้มคล้ายๆเหมือนกับอารมณ์กินขนมจีบอ่ะแน่ประมาณนี้เอาละ อืม อืมอารมณ์มันก็จะเหมือนกินขนมจีบกุ้งอะนะประมาณนั้นจะนุ่มนวลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หมูมันก็จะไม่มีอะไรให้เราเคี้ยวมากนะครับก็หวังว่านะครับปีใหม่นี้ลองไปทำทานดูในงานรื่นเริงงานฉลองของที่บ้านนะครับก็ทำง่ายๆไม่ยากนะครับซื้อกุ้งมาสับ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 คลุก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 ห่อเกี๊ยวได้เลยนะครับไม่อยาก <laughs> ไม่อยากจะเมื่อยนวดเกี๊ยวนะก็ไปซื้อแผ่นเกี๊ยวสำเร็จมาก็ได้ก็หวังว่าปีหกห้านี้นะครับจะเป็นปีแห่งความสุขนะครับเรื่องร้ายๆได้ผ่านพ้นไปแล้วก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเราจะสู้ไปด้วยกันนะทุกคนนะเราต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้สำหรับวันนี้อายุวันโนสุขังพลังลาแล้วจ้า